โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง DIY by Aomallnew ก็จาก อี พี ที่แล้ว มาที่ อี พี นี้ก็จะอยู่ในเรื่องของแหล่งจ่ายเหมือนเดิมนะครับ ส่วนที่แปลกไปจาก อี พี ก่อนก็คือมี capacitor เพิ่มมาอีกหนึ่ง มีชุดไดโอด ไดโอดตัวนี้ ไดโอด เอ่อ ประเภท ประเภทที่เหมือนไอ้ทรานซิสเตอร์ อันนี้คือไดโอดนะครับ เพิ่มมา แล้วก็หม้อแปลง หม้อแปลงสามสาย สิบแปด ศูนย์ สิบแปด ซึ่งแหล่งจ่ายที่เราจะทำในวันนี้ก็คือ บวก สิบแปด กาว แล้วก็ลบ สิบแปด นะครับ ที่เราจะต่อวันนี้ เดี๋ยวไปดูวิธีการต่อกันเลย ตัวนี้เอาไว้อีก อี พี หนึ่ง ก็สำหรับไฟบวก สิบแปด ลบ สิบแปด แล้วก็กาวนะครับ เราต้องมี capacitor สองตัว ส่วนไดโอด bridge มีตัวเดิมก็ได้ครับ ตัวไดโอด bridge ตัวนี้ก็ได้ครับ ก็เดี๋ยวมาทำให้มันติดกันก่อนเพื่อความง่ายครับจำกันอย่างนี้ครับ แปะ แปะไว้ก่อนครับ ส่วนการต่อนะครับ เราจะอนุกรม เราจะอนุกรม เอ่อ capacitor ไปก่อน อนุกรมคือเอาลบใส่บวกตัวนี้นะ เอาลบใส่บวก ส่วนไดโอด ไดโอดเราต้อง เดี๋ยวต้องต่อสายครับ <coughs> ไดโอดเดี๋ยวผมทำสายแป๊บ เราก็จะใช้สายไฟสองเส้น จริงๆมันต่อเอาลบฝั่งนี้กับบวกฝั่งนี้ต่อกันก็ได้นะ แล้วเอาไดโอดไว้ตรงกลาง แต่เดี๋ยวบางคนจะงงนะ ก็เลยต่ออย่างนี้ ลบชนบวกนะครับ จำกัน อันนี้เราก็ต่อสายออกมา อันนี้จะเป็น เอ่อ ขั้วลบ นี่จะเป็นขั้วบวก เราได้แบบนี้แล้ว อันไหนคืออะไร อย่าเพิ่งงงครับ เอาบวกของไดโอดบิดครับ เข้าบวก เอาลบของไดโอดบิดเข้าลบคาปาของตัวนี้นะครับ โอเค เราได้รูปแบบนี้แล้ว นี่นะครับ ทีนี้ หม้อแปลงมีสามสายเนี่ย หลายคนจะงงว่ามันต้องเข้าตัวไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูนะครับ ขั้นแรกเลย ขั้วศูนย์โวลต์ ขั้วศูนย์โวลต์เข้าที่ ตัวนี้เลยครับ เข้าที่ระหว่างนี้สายที่เราพ่วงกัน อ่า เราเอาขั้วลบเข้าตรงนี้นะครับ เหลืออีกสองเส้น ซ้ายขวา เราก็เอาเข้า ขั้ว เอ ซี ของไดโอดบิดครับ ขั้วไหนก็ได้ครับ เหมือน อี พี ก่อน เข้าไปเลยครับ โอเค เพียงเท่านี้ครับ เสร็จแล้ว มาทวนกันอีกทีนะ สาย สิบแปด โวลต์เนี่ย สิบแปด โวลต์ สองฝั่งเนี่ย เข้ามาที่ไดโอดบิด ส่วนสาย ศูนย์ โวลต์นะครับ เข้ามาที่ ขั้วที่เราจ้ำ capacitor สองตัวนี้ครับ ก็จะได้เป็นไฟ บวก สิบแปด ศูนย์ แล้วก็ลบ สิบแปด โอเค ต่อไปก็เสียบปลั๊กวัดไฟเหมือนเดิมครับ เสียบปลั๊ก ป๊าบ เราก็จะมาวัดไฟกันต่อ เหมือนเดิมครับวัดไฟ ปรับไปที่ เอ ซี วัดไฟที่ออกมาจากหม้อแปลง เราใช้สายลบ สายลบนะ จับที่ ขั้วศูนย์โวลต์ของหม้อแปลง แล้วจับที่สายเหลือง เดี๋ยว ยากเว้ย ไฟออกมาที่ สิบแปดจุดเก้า อีกเส้นหนึ่งก็ สิบแปดจุดเก้า ถ้าเราวัดที่สองขั้วนี้ เราก็จะได้ สามสิบแปด เดี๋ยวโอ้ยจับยากเหลือเกิน สามสิบแปดโวลต์ เท่าไหร่ สิบแปด สองอันรวมกันก็สามสิบหก แต่อันนี้ขึ้นไปสามสิบแปดเนาะได้ของแถมมา ทีนี้ผมบอกว่า มันจะเป็น บวก บวกลบสิบสองโวลต์เอ้ย ทีนี้ผมบอกว่ามันจะเป็น บวกสิบแปด กาวแล้วก็ลบสิบแปด มันจะ เป็นงั้นยังไงเรามาดูนะครับ เรามิเตอร์จับที่ ขั้วศูนย์โวลต์เหมือนเดิมครับ สายวัดสีดำจิ้มที่ศูนย์โวลต์เหมือนเดิมครับเราเริ่มจิ้มที่ขั้วบวก เท่าไหร่ครับ ยังสงสัยจะเกินมิเตอร์ มิเตอร์เกินไม่พอ อ่ะ อันนี้เท่าไหร่ครับ บวกยี่สิบเจ็ดโวลต์ แล้วก็ต่อไปก็เป็น ลบยี่สิบเจ็ดโวลต์สังเกตที่มิเตอร์นะมันจะมีเอ่อ มันจะมีแถบลบขึ้นมาข้างหน้าตรงนี้นะ อันนี้เป็นลบ ลบนะครับไฟลบ ใช้สำหรับเครื่องเสียงคลาสใหญ่ๆลบยี่สิบเจ็ด บวกยี่สิบเจ็ด ทีนี้ถ้าเราจะใช้คู่เลยก็ได้ครับ บวกลบ ห้าสิบสี่โวลต์ ไงครับห้าสิบสี่โวลต์จะไปใช้กับอะไรดี <laughs> คงไม่มีครับ ตัวนี้จะเอาไปใช้กับเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงที่เป็นชนิด ชนิดเขาเรียกอะไรคลาส B คลาส เอ บี ที่จะเป็น ใช้ไฟบวกลบกาวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วน อี พี หน้าถ้าเราอยากได้ สิบแปดโวลต์แอมป์สูงๆเนี่ยเราต้องใช้ไดโอดตัวนี้ครับเดี๋ยว อี พี หน้ามาดูกัน